พิธีกรชื่อดังประเทศเกาหลีใต้พัคมยองซู ถูกชาวเน็ตจวกยับหลังเอ่ยปากสนับสนุนความสัมพันธ์รักครั้งใหม่ของนักแสดงหนุ่มอีซึงกิ เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม พัคมยองซูได้ถ่ายทำรายการวิทยุของเขาตามปกติ ซึ่งในรายการเขามักจะพูดเกี่ยวกับข่าวคราว และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ซึ่งในวันนั้นเขาเลือกพูดหัวข้อ ข่าวยืนยันการออกเดทของอีซึงกิและอีดาอิน เขาแสดงความคิดเห็นว่าไม่ว่าพวกเขาอยากเปิดเผยความสัมพันธ์ครั้งนี้ต่อสาธารณะหรือไม่ แต่ในตอนนี้มันถูกเปิดเผยแล้วและในเมื่อมันถูกเปิดเผยแล้ว ผมก็อยากให้มันดำเนินไปในทางที่ดี จนเห็นทั้งสองได้แต่งงานกัน ทันทีที่พัคมยองซูแสดงความคิดเห็นนี้ออกไป เขาก็โดนชาวเน็ตโจมตีผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวทันที เนื่องจากชาวเน็ตเชื่อว่าเขาล้ำเส้นเกินไป ด้วยความคิดเห็นที่ไม่เหมาะสมของเขา เช่น คุณเป็นรุ่นพี่ในวงการ คุณไม่ควรพูดถึงอีซึงกิและการแต่งงานของเขา ฉันผิดหวังในตัวคุณจริงๆ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าคุณไม่คิดหรือว่าอีซึงกิตัดสินใจผิดพลาดครั้งใหญ่ คุณเป็นรุ่นพี่ในวงการบันเทิง คุณควรแนะนำอีซึงกินะ และคนทั้งประเทศต่อต้าน แต่คุณอยากให้เขาแต่งงานกันเหรอ การโจมตีพัคมยองซูของชาวเน็ตในครั้งนี้ เนื่องจากชาวเน็ตและแฟนคลับส่วนใหญ่ของประเทศเกาหลีใต้ ไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของอีซึงกิและอีดาอิน เนื่องจากพ่อเลี้ยงของอีดาอินเคยมีประวัติโทษจำคุกจากการยักย้ายถ่ายเทหุ้น จนทำให้หลายคนต้องสูญเสียเงินทองและล้มละลาย ในขณะที่ครอบครัวของอีดาอินมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างเห็นได้ชัด จากผลกำไรในครั้งนั้น ครอบครัวของอีดาอินใช้ชีวิตอย่างหรูหราและมั่งคั่ง อย่างเช่นที่พวกเขาเคยเปิดบ้านโชว์ผ่านรายการวาไรตี้รายการหนึ่ง มันช่วยตอกย้ำความเจ็บปวดของผู้เสียหายได้เป็นอย่างดี เนื่องจากมีเหตุการณ์แบบนี้รวมๆกันหลายเรื่อง ชาวเน็ตจึงหันหลังให้กับครอบครัวนี้เป็นจำนวนมาก ในขณะที่คนทั้งประเทศยังคงประท้วงไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ของอีซึงกิและอีดาอิน ข้อความสนับสนุนของพัคมยองซูจึงถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมาก